ในภาวะที่อากาศร้อนๆแบบนี้นะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะร้อนมากขึ้นมากขึ้นทุกๆปีนะครับตัวการสำคัญอย่างหนึ่งที่มักจะถูกพูดถึงว่าเป็นต้นเหตุของความร้อนบนโลกใบนี้ก็คือก๊าซเรือนกระจกนั่นเองแต่ว่าคุณผู้ชมรู้จักก๊าซเรือนกระจกดีแค่ไหนครับ
ก๊าซตัวนี้ก็มีศักยภาพในการทำให้โลกร้อนในระดับหนึ่ง
ครับ
จากการใช้พลังงานเช่นไฟฟ้าก็ต้องใช้พวกถ่านหินน้ำมัน
ครับ ครับฟอสซิลครับ
มาผลิตไฟฟ้าพวกฟอสซิลทั้งหลายใช่ไหมคะ ก็เท่ากับเป็นการปล่อย ก๊าซเรือนกระจกด้วย
ครับผม
อย่างพืชผักสวนครัวที่เขาปลูกเนี่ยเขาก็สามารถเอามากิน ไม่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อผักจากตลาดมารับประทานก็เป็นการลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกด้วยนะคะ
อืม อืม ครับ อืม นี่เรามากินน้ำใสๆสะอาดๆขึ้นมาจากตาน้ำนะครับใสมากนี่ เย็นสดชื่นมาก ติดตามเรื่องราวความรู้สุดฮอตของก๊าซเรือนกระจกได้นะครับรับรองว่าดูจบแล้วคุณผู้ชมจะสามารถช่วยทำให้โลกใบนี้เย็นขึ้นได้แน่นอนติดตามได้ในกบนอกกะลาวันนี้ครับ ในช่วงกว่าทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่เราได้ยินมาโดยตลอดก็คือปัญหาโลกร้อนนะครับแต่ว่าไม่ใช่แค่ได้ยินนะครับแต่ว่าสามารถสัมผัสรับรู้ได้ถึงอุณหภูมิความร้อนที่ร้อนมากขึ้นมากขึ้นทุกๆปีเลยนะครับและอีกสิ่งหนึ่งที่มักจะได้ยินควบคู่กันมากับเรื่องของโลกร้อนก็คือก๊าซเรือนกระจกนั่นเองนะครับว่าเป็นสาเหตุของความร้อนบนโลกใบนี้นะครับแต่ว่าความจริงจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ผมเลยเดินทางมาอยู่ที่องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าความจริงเป็นยังไงนะครับแล้วก็ในความร้อนจะมีความรู้อะไรซ่อนอยู่บ้างประชาชนอย่างเรานั้นจะต้องทำตัวอย่างไรในภาวะโลกร้อนแบบนี้นะครับเดี๋ยวตามไปดูกันครับ ท่านผอ.ครับโลกเราร้อนอยู่ทุกวันนี้ครับสาเหตุที่มาจากก๊าซเรือนกระจกจริงป่ะครับ
จริงค่ะ สัก 5-6 ปีที่แล้วเนี่ยหลายคนไม่ใช่เฉพาะคนไทยอย่างเดียวในอเมริกาเองหลายประเทศก็บอกเอ๊ะจริงหรือเปล่าไม่เชื่อ
ครับ ครับ
แต่ปัจจุบันทุกคนยอมรับค่ะว่าเป็นเรื่องจริงคำว่าก๊าซเรือนกระจกคืออะไร
อืม
ก็คือก๊าซที่มีอยู่ในบรรยากาศเนี่ยนะคะที่เราคุ้นเคยกันอยู่เนี่ยแหละ
อืม ครับ
แต่ก๊าซเหล่านี้เนี่ยเขามีคุณสมบัติพิเศษเขาอย่างหนึ่งก็คือว่า
ครับ
เขารับความร้อนไว้ในตัวเขาได้เยอะนะคะก่อนที่เรายังมีมนุษย์ไม่มากมีกิจกรรมไม่ซับซ้อนเหมือนทุกวันนี้เนี่ยก๊าซเหล่านี้อาจจะไม่หนามากความร้อนจากดวงอาทิตย์เมื่อเข้ามาที่โลกแล้วเนี่ยก็สามารถสะท้อนความร้อนกลับไปได้นะคะซึ่งมันจะสะท้อนกลับไปทำให้เราอยู่ได้อย่างพอเหมาะแต่ปัจจุบันเนี่ยไอ้ก๊าซเหล่านี้มันหนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้นมันทำให้รังสีความร้อนตรงนี้มันสะท้อนกลับไปได้ไม่หมดมันกลับถูกกักเก็บไว้ในโลกเราเขาถึงเรียกว่าก๊าซเรือนกระจกมาจากคำว่า
อืม ครับ อืม ครับ กลับออกไปครับ อืม ครับ อืม อ๋อครับ
greenhouse gas
Greenhouse Gas เนี่ยนะครับคำว่า Greenhouse ก็คือเรือนกระจกที่สร้างไว้เพาะปลูกพืชเขตร้อนครับ เพราะว่าโรงเรือนนั้นจะกักเก็บความร้อนไว้ได้ดี เพราะฉะนั้น Greenhouse Gas ก็คือก๊าซที่ทำหน้าที่เหมือนเป็นเรือนกระจกห่อหุ้มโลกเอาไว้ ช่วยให้เกิดอุณหภูมิที่สมดุลทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ ไม่ร้อนจัดไม่หนาวจัด เหมาะแก่การดำรงชีวิตของพืชและสัตว์ ซึ่งก๊าซเรือนกระจกนี่นะครับก็มีทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อย่างเช่นไอน้ำที่จะมีมากที่สุด แล้วก็ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ส่วนที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์เรานั้นนะครับก็จะมีอยู่ 7 ชนิด ที่มีมากที่สุดก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงต่างๆครับก๊าซมีเทน ซึ่งเกิดจากของเสียอย่างเช่นขยะหรือว่าน้ำเสียก๊าซไนตรัสออกไซด์จากสารเคมีจำพวกปุ๋ยที่ใช้ในการเกษตรนะครับที่เหลือก็จะเป็นก๊าซที่เกิดจากภาคอุตสาหกรรม ซึ่งการที่โลกของเรานั้นมีก๊าซเรือนกระจกมากเกินไปก็จะทำให้โลกมีอุณหภูมิเฉลี่ยที่สูงขึ้น ซึ่งจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศตามมาครับ
ปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่เพิ่มสูงขึ้นในบรรยากาศนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ
ครับ ครับ
เราก็จะพบกับ ฝนตกอย่างรุนแรงนะครับ
อืม
เราจะพบกับภัยแล้ง
อืม
พบกับอุณหภูมิคลื่นความร้อนที่สูงขึ้นนะครับในเขตพื้นที่ของเรานะครับ
ครับ
ถ้าจะเห็นว่าการตอนที่เราเกิดอุทกภัยเนี่ยถ้าเราไปดูสถิติการฝนตกในทั้งปี เราก็จะพบว่าฝนตกปริมาณฝนเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากปีก่อนๆถ้าเราไปมองถึง
ครับ อืม
timing ของช่วงเวลา จะเห็นว่าฝนตกในปริมาณขนาดนั้นนะมันลงมาในช่วงเวลาแคบๆ อาจจะประมาณ 5-6 อาทิตย์แต่มีปริมาณฝนเกือบทั้งปีในช่วงเวลาอื่นดันฝนไม่ตกกลายเป็นภัยแล้งนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกี่ยวเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตบางอย่างนะครับ
อ๋อ อา ครับ ครับ ครับ
ซึ่งมันมีผลต่ออุณหภูมิ เช่นพวกแมลงเนี่ย
อืม
มันจะเจริญเติบโตเร็วขึ้น
ครับ
เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น ก็เลยมีการศึกษาว่าการระบาดของไข้มาลาเรีย หรือการระบาดของเชื้อโรคที่มันมาจากยุง
ครับ ครับ
นะครับ ก็อาจ จะมีผลเกี่ยวเนื่องกับการที่โลกมีอุณหภูมิสูงขึ้น
ครับ
คงจะได้เคยได้ยินคำว่าอุณหภูมิของโลกเพิ่มขึ้นไม่เกิน 2 องศา
ครับ
นะคะและก็ต้องมีความเข้มข้นของก๊าซเรือนกระจกหรือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยไม่เกิน 450 ppm
ครับ อืม
ถ้าเกินกว่านี้เมื่อไหร่อุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ซึ่งตรงนั้นเขาเรียกว่าจะเกิดมหันตภัยหมายถึงทุกอย่างเนี่ย
ครับ อืม
จะเสียหายไปมาก แล้วก็จะต้องลงทุนสูงมากกว่าที่จะช่วยกันลดระดับลงมาได้แนวทางในระดับปฏิบัติเลยนะคะชีวิตประจำวันเราทำได้แน่นอน
ครับ ครับ
1.
อืม
ท่านใช้พลังงานให้ประหยัดลง
ครับอืม
นะคะทานอาหารทานให้หมดอย่าให้เหลือเป็นขยะ
ครับ
ช่วยกันปลูกต้นไม้นะคะแล้วก็การเดินทางก็พยายามวางแผนการเดินทางถ้าเป็นระดับชุมชนก็คือทุกคนทุกภาคส่วนในชุมชนก็จะต้องมีการร่วมแรงกันร่วมใจกันแล้วก็กำหนดเป้าหมายว่าเอ๊ะในชุมชนเราเนี่ยเราปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากที่ตรงจุดไหนนะก็จะต้องไปจัดการตรงจุดนั้นนี่ในระดับประเทศเนี่ยประเทศก็ต้องมีเป้าหมายว่าประเทศไทยเนี่ยจะพัฒนาตัวเองไปในทิศทางไหน
อ๋อ อืม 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 ครับ ครับ
แน่นอนการพัฒนาแบบ low carbon
ครับ
economy เนี่ยนะคะเป็นการลดต้นทุนที่ดีประหยัดต้นทุน
อืม ครับผม
ซึ่งแต่ละส่วนนั้นจะทำอะไรกันได้บ้าง เราไปเริ่มจากหน่วยที่เล็กและใกล้ตัวเราที่สุดนั่นก็คือในระดับบุคคลครับ
จริงๆแล้วก๊าซเรือนกระจกในส่วนของบุคคลก็จะเกิดจากการใช้งานไฟฟ้านะครับในชีวิตประจำวันรวมถึงการเดินทางด้วยงั้นเบื้องต้นเลยในการลดก๊าซเรือนกระจกได้เนี่ยก็ต้องทราบก่อนว่าตัวเราเองมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาปริมาณเท่าไหร่ตั้งแต่ตื่นนอนเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่ามีการเปิดน้ำเปิดไฟ
ครับ ครับ อืม แล้วเราจะรู้ไหมครับว่ากิจกรรมไหนเราปล่อยมากปล่อยน้อยยังไงเดินทางไปไหน
ครับจริงๆแล้วเราตอนนี้ทางองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกเราได้พัฒนา
ครับ
CF Calculator
ครับ
นะครับในรูปแบบของแอปพลิเคชันเป็นการวัดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในระดับบุคคลในรอบ1 ปีที่ผ่านมา
อา
CF Calculator หรือว่า Carbon Footprint Calculator นี้นะครับ ก็เป็นแอปพลิเคชันที่จะบอกปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกระดับบุคคลในรอบ 1 ปี โดยจะคำนวณจากกิจวัตรประจำวันของเรานี่แหละครับ การใช้งานนั้นก็เริ่มจากการใส่จำนวนสมาชิกในบ้าน ใส่ข้อมูลการใช้ไฟฟ้า แสงสว่าง เครื่องปรับอากาศ รวมไปถึงอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับ ต้องใส่ให้ละเอียดทั้งประเภทจำนวน แล้วก็ระยะเวลาในการใช้งาน ส่วนต่อมานะครับก็คือข้อมูลในเรื่องของการเดินทาง ไม่ว่าจะไปเรียนหนังสือไปทำงาน หรือว่าเดินทางท่องเที่ยวครับ
ถ้าใช้รถไฟฟ้านี่จะปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้น้อยกว่า
อันนี้ แน่นอนครับสำหรับยานพาหนะที่ใช้
อืม ครับ
พวกเชื้อเพลิงฟอสซิลเบนซินดีเซลต่าง
อา แล้วถ้าใช้ร่วมกันเป็นขนส่งมวลชนก็จะดีกว่า
ๆใช่ถูกต้องครับ
แล้วรถจักรยานนี่ยิ่งดีเลยไหมครับ
จักรยานนี่จริงๆแล้วถือว่าเป็นปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่ากับศูนย์เลยนะครับ
อืม
ในส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นข้อมูลในเรื่องของอาหารการกิน โดยอาหารแต่ละประเภทนั้นนะครับก็จะมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาที่แตกต่างกันครับ อย่างเช่นเนื้อสัตว์ก็จะมากกว่าผัก เพราะว่าใช้เวลาแล้วก็มีขั้นตอนในการผลิตการแปรรูปที่มากกว่านั่นเองครับ
โอ้โฮจบทั้ง3ส่วนอาหารการเดินทางและพลังงานไฟฟ้า
ใช่ครับนะครับอยู่ที่ 3.94 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อปี
อ๋อครับผมมันอยู่ที่ไหนครับ
ยังไม่เกินมาตรฐานครับจริงๆแล้วมาตรฐานของคนเรา1คนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ครับ
5-6 ตัน
อื้อฮือ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่เกิน
ครับ
5 ก็ยังถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานอยู่
อ๋อครับ
ก็ถัดไปอันนี้เป็นโปรแกรมกิจกรรมชดเชยคาร์บอนที่อบก.ให้การรับรอง
อ๋อหมายถึงว่าถ้าเราแบบลดกิจกรรมบางอย่างและแต่มันก็ยังเหลือ
ใช่ครับ
อยู่แต่เราอยากจะให้มันแบบน้อยที่สุดเป็นศูนย์ได้เลย
เป็นศูนย์ไปเลย ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับโครงการ biomass ไบโอแก๊สต่างๆนะครับที่เขาเอามาปั่นไฟนะครับแล้วเขาก็จะไปคิดเทียบเท่าว่าสามารถลดก๊าซเรือนกระจกลงเท่าไหร่
อืม อ๋อ ครับ
ซึ่งการชดเชยคาร์บอนนี้นะครับก็จะคิดค่าใช้จ่าย 200 บาท ต่อ 1 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าที่เราปล่อยออกมานะครับซึ่งใครที่ชดเชยจนเป็นศูนย์แล้วก็จะได้ชื่อว่าเป็นคนไทยหัวใจไร้คาร์บอน ซึ่งก็จะมีใบประกาศนียบัตรรับรองให้ด้วยครับ นอกเหนือจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็การชดเชยคาร์บอนแล้วนะครับ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เราในฐานะผู้บริโภคนั้น สามารถที่จะรับรู้ข้อมูลการปล่อยคาร์บอนของผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกซื้อมาใช้ได้นะครับ โดยดูจากสัญลักษณ์แบบนี้แหละครับ ที่อยู่บนฉลากสินค้า ซึ่งเขาเรียกกันว่าฉลากคาร์บอน ซึ่งพี่บีนะครับก็พาผมมาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อที่จะเรียนรู้เรื่องของฉลากคาร์บอนกันครับ
นี่เดินลงมาในซูเปอร์มาร์เก็ตข้างล่างนะครับเดี๋ยวลองมาดูฉลากคาร์บอนว่าเป็นยังไง
ครับผม ครับผม ยกตัวอย่างเช่นนะครับผลิตภัณฑ์นะครับจะมีการขอขึ้นทะเบียน
อ๋อ ครับ
ฉลาก carbon footprint นะครับอยู่ที่ 446 กรัมนะครับต่อ 1 ขวด carbon footprint ของผลิตภัณฑ์เป็นการมองตลอดวงจรชีวิตของผลิตภัณฑ์เลย
ครับผม
นะจริงๆแล้วตั้งแต่การทำฟาร์มเลยการปลูกหญ้าที่มาเป็นอาหารของวัวพอวัวกินไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ตั้งท้องแล้วจนถึงเข้าสู่การรีดน้ำนมละนะครับอันนี้ก็จะเข้าสู่กระบวนการผลิตโรงเรือนต่างๆมีการใช้ไฟใช้น้ำก็นำมาคิดด้วย
ครับ อืม อ๋อ
สิ่งต่อมาที่จะต้องใช้คำนวณหา carbon footprint ก็คือ เรื่องการกระจายสินค้าครับ ว่าจุดที่ผลิตสินค้ากับจุดขายนั้นใกล้ไกลกันแค่ไหนใช้รถอะไรขนส่งบ้าง ต่อจากนั้นก็จะมาดูที่การบริโภคและก็การใช้งานนะครับ อย่างนมขวดนี้เวลาที่ขายก็จำเป็นจะต้องใช้ไฟฟ้าจากตู้แช่เพื่อ